สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ อยู่หมู่บ้าน JSP นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาเลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ ชิดขวายูเทิร์นแรกมองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ พอดีวันนี้มาทำที่บ้าน ผมมีนะครับ เพจ Facebook Shopee Lazada IG YouTube My Line Shop นะครับ7ช่องทางนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูสินค้ากันนะครับ ผมใช้ชื่อเดียวกันนะครับกร Converse Vans หรือไม่ก็กรเฉยๆนะครับ ผมจะไม่ใช้ชื่ออื่นนะเพราะลูกค้าจะจำไม่ง่ายนะครับ หรือไม่ก็เข้า Google พิมพ์ชื่อร้านผมเลยก่อนนะครับ มันจะขึ้นมาเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ เป็นเป้ backpack นะครับ จริงๆแล้วมันเคยมานานแล้วล่ะ มันก็จะสลับ ปีนึงอาจจะผลิตครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นรอบหน้าอาจจะเป็นสีดำ กับสีอื่นไปอะไรประมาณนี้นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นคู่สีกรมนะครับ กับสีแดงนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับของ Converse นะครับ โลโก้จะเป็นผ้านะครับ โลโก้จะเป็นผ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าปกติ ผ้า canvas ปกตินะครับ ก็จะไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่คือความกว้างเลยนะครับ คือกว้างฝ่ามือหนึ่งนะครับ มาดูช่องนะครับ <coughs> ช่องเนี่ยมันจะมีให้เลือกเยอะนะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกเนี่ยคือสุดเลยนะครับ สุดเลยนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ กระเป๋าที่ได้จากช็อปนะครับ จะเป็นถุงพลาสติกห่อกระเป๋ามานะครับ แล้วก็แพ็คใส่กล่องให้ลูกค้าไปนะครับ ช่อง2นะครับ เดี๋ยวผมเอาสีแดงดีกว่า มันมองไม่เห็น สีแดงก็จะเป็นโลโก้ขาวเหมือนกันนะครับ เป็นโลโก้ขาวเหมือนกันนะครับ ช่องแรกก็โล่งๆนะครับ ข้างในไม่มีช่องเพิ่มนะครับ ช่อง2นะครับ เปิดก็จะเปิดมาอย่างนี้เลย ครึ่งหนึ่ง ซิปครึ่งหนึ่งนะครับ ข้างในจะมีอีกนะครับ ก่อนนะลูกค้า ก็จะมีช่องนี้ช่องหนึ่งช่องใหญ่นะครับ สุดจนพื้นเลยนะครับ แล้วก็ช่อง2นะครับ ช่อง2จะมีครึ่งหนึ่งนะครับ และอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นใส่พวกปากกานะครับ ตรงนี้ใส่พวกปากกา ใส่ได้3แท่งนะครับ 1ช่อง2ช่อง แล้วก็3ช่องนะครับ แล้วก็ช่องใหญ่นะครับช่องใหญ่ ช่องใหญ่ก็จะโล่งๆนะครับคือเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีช่องด้านนี้ช่องหนึ่งแล้วก็ช่องข้างนี้อีกช่องหนึ่งตรงนี้จะเป็นตะข่ายนะครับ จะเป็นตะข่ายนิ่มๆนิ่มๆนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น โฟมอยู่ข้างในนะครับการกระแทกนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับเหมือนกับพวกนี้ก็มีโฟมเหมือนกันนะครับ สายปรับได้นะครับ สายปรับได้ ก็จะมีที่ถือให้นะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงเลยนะลูกค้า สีกรมจะขายดีนะครับจะหมดก่อน ผมไม่ได้สั่งมาเยอะนะลูกค้าผมสั่งมาแค่ อย่างละ6ใบเท่านั้นเองนะครับ6คนก็หมดแล้วนะครับ ข้างหลังก็โล่งๆนะครับ อ่ะขนาดนะครับ สูงนะครับสูงนะครับสูง18นิ้วนะครับสูง18นิ้ว กว้างนะครับ กว้าง นะครับกว้างเลยนะครับ1ไม้บรรทัดครับ12นิ้วนะครับ12นิ้ว ด้านข้างก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำนะครับ ใส่ได้2ข้างนะครับข้างนี้ก็มีนะครับ ลึกนะครับลึกคือ ขนาดที่ใส่ของได้นะครับคือฝ่ามือเลยนะครับ 5.5 นิ้วเลยนะครับ ลึกนะครับลึกมากนะครับ 5.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้คือผมจะพูดว่าผลิตตลอดมันก็ได้นะแต่คือ ปีนึงอาจจะผลิตครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมดก็คือยาวเลยนะครับรอปีหน้าอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีกลางปีอาจจะเป็นสีอื่นไปนะครับ ก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ รอบนี้มา2สีนะครับ ก็ฝากด้วยนะลูกค้าร้านกรนะครับมีอะไรใหม่ผมจะลงมาให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ